เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวแก้วมณี หล่าเพีย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านจังเกาลุสิมาวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ได้ขอมีวิทยาฐานะ หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ก่อนอื่น ดิฉันขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของทางโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านจังเกาลุสิมาวิทยาคาร ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 138 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 ท่าน และในวันนี้ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย พบว่านักเรียนค่อนข้างมีปัญหาในสาระที่ 4 หลักการใช้ภาษาไทย มาตรฐาน ท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษา และพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ โดยดิฉันได้วิเคราะห์จากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา พบว่ามาตรฐาน ท 4.1 เมื่อวิเคราะห์ร้อยละของนักเรียนที่ถูกรายข้อ พบว่าร้อยละของนักเรียนที่ตอบถูกน้อยที่สุด ทำให้นักเรียนไม่สามารถวิเคราะห์ชนิดของคำในประโยคได้ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning SAP Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เรื่อง คำนามน่ารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นเร้าความสนใจ S Start คุณครูได้มีการเร้าความสนใจนักเรียนในการนำเข้าสู่บทเรียน กระตุ้นความสนใจ โดยใช้เบรนยิม ร้องเพลงตบตักตบมือ ขยับร่างกายบริหารสมอง ทำให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรม โดยมีเกมทายคำจากบัตรภาพ เชื่อมโยงเนื้อหาความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่จากคำถาม เพื่อให้นักเรียนนำความรู้มาประกอบในกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับคำนาม โดยกระตุ้นด้วยคำถามจากประสบการณ์เดิมและนักเรียนร่วมกันตอบ ขั้นที่ 2 ขั้นให้ลงมือทำ A Action ครูใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างความสนใจให้กับผู้เรียน กระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ครูใช้สื่อเทคโนโลยี ใช้สื่อ YouTube ใช้สื่อหนังสือเรียน ให้นักเรียนสืบค้นคำนามชนิดต่างๆ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และให้นักเรียนทำงานรายบุคคล รวมทั้งร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มในการระดมความคิด ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น ขั้นที่ 3 ขั้นนำเสนอ P Present ให้นักเรียนออกมานำเสนองานหน้าชั้นเรียน ได้ฝึกทักษะการสื่อสาร และความกล้าแสดงออก เป็นการจดจำในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในคาบเรียนนั้นๆ ขั้นที่ 4 ขั้นสานองค์ความรู้ S Summarize ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปบทเรียนเรื่องคำนามน่ารู้ นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนทำใบงาน เพื่อเน้นย้ำความเข้าใจในเรื่องที่เรียน จากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning SAP Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เรื่องคำนามน่ารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่านักเรียนทั้ง 18 คน บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ นักเรียนบอกความหมายของคำนามและชนิดของคำนามได้ นักเรียนสามารถเขียนแผนผังความคิดบอกคำนามชนิดต่างๆ ได้ นักเรียนสามารถนำเสนอคำนามชนิดต่างๆ ได้ นักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้ มีความพยายามในการเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ในชั้นเรียน นักเรียนมุ่งมั่นในการทำงาน เอาใจใส่ และรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พยายามแก้ปัญหาและอุปสรรคให้บรรลุเป้าหมาย ดิฉันขอจบรายงานสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ